ค่ะสำหรับคลินิกแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของคลินิกเวชกรรมนะคะ ประกาศที่เกี่ยวข้องนะคะในการดำเนินงานของคลินิกเวชกรรมนะคะก็จะเป็นประกาศนะคะในเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขสำหรับบริการนวัตกรรมด้านเวชกรรมนะคะซึ่งในประกาศฉบับนี้นะคะได้อัปโหลดอยู่ในเอกสารประกอบการประชุมแล้วนะคะคลินิกเวชกรรมที่เข้าร่วมนะคะโปรดศึกษาโดยละเอียดนะคะในประกาศฉบับนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งในเรื่องของการจ่ายนะคะแล้วก็จะมีเอกสารอ่าจะมีรายละเอียดในเรื่องของการตรวจสอบการดำเนินงานต่างๆด้วยนะคะซึ่งคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นนะคะที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการนะคะก็จะเป็นอ่าเป็นในส่วนของสวชนะคะที่ร่วมกับแพทยสภานะคะก็ได้เรียนเชิญของคลินิกเวชกรรมเข้าร่วมนะคะซึ่งจะสามารถดำเนินการนะคะในเรื่องของอ่ามีการเบิกค่าใช้จ่ายนะคะเป็นอัตราในเรื่องของการจ่ายเป็นค่าบริการตรวจวินิจฉัยแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะในอัตราหนึ่งร้อยบาทต่อครั้งนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยให้คำปรึกษาค่าบำบัดและบริการทางการแพทย์และค่ายาและเวชภัณฑ์ในอัตราสามร้อยยี่สิบบาทต่อครั้งนะคะ ซึ่งเป็นกรอบการดำเนินงานของคลินิกเวชกรรมนะคะเราจะมีการดำเนินงานการให้บริการในการตรวจรักษาโรคนะคะตามวิชาชีพของคุณหมอเลยนะคะก็ ตามอัตราเมื่อกี้นะคะถ้าตรวจวินิจฉัยคำปรึกษาเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อครั้งนะคะแต่ถ้าคุณหมอเนี่ยมีการให้บริการแล้วก็มีการจ่ายยานะคะจ่ายยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะจะมีการชดเชยที่สามร้อยยี่สิบบาทต่อครั้งนะคะซึ่งจะเป็นการให้บริการกับผู้ป่วยสิทธิ์ ยู ซี นะคะ แล้วก็ต้องดำเนินการปิดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะการปิดสิทธิ์เนี่ยก็ตามท่านวิทยากรก่อนหน้านี้ได้บรรยายไปแล้วนะคะต้องดำเนินการปิดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ ซึ่งในเรื่องของอ่าการให้บริการเนี่ยนะคะคลินิกก็สามารถที่จะบันทึกการเบิกจ่ายผ่านโปรแกรม เอ เมด นะคะ ในเรื่องของการบันทึกบริการผ่านโปรแกรม เอ เมด นะคะก็จะมีการกระบวนการนะคะในเรื่องของผู้ป่วยเข้ามารับบริการที่คลินิกนะคะจะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะคะผ่านสมาร์ทการ์ดนะคะในโปรแกรม เอ เมด นะคะมีการลงทะเบียนผู้ป่วยนะคะซึ่งจะต้องมีการบันทึกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะบันทึกแรกรับบันทึกอาการนะคะการรักษาการให้ยานะคะและรวมถึงนะคะในโปรแกรม เอ เมด เนี่ยจะมีปุ่มยืนยันการเข้ารับบริการหรือโปรแกรมหรือปุ่มปิดสิทธิ์เลยนะคะนะคะก็จะมีการสรุปนะคะจำหน่ายแล้วก็ส่งเบิกกับทางสวชผ่านโปรแกรม เอ เมด นะคะซึ่งทางคลินิกสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะคะผ่าน คิว อาร์ Code นี้นะคะก็จะมีคลิปนะคะวิดีโอในการบันทึกโปรแกรมนะคะในแต่ละขั้นตอนนะคะให้สามารถดำเนินการไปพร้อมกันได้เลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากคลินิกเวชกรรมนะคะ จะให้บริการในเรื่องของการตรวจรักษาโรคแล้วนะคะ คลินิกเวชกรรมนะคะ ยังสามารถให้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะ ซึ่งเป็นไปตามศักยภาพของคลินิกที่จะสามารถทำได้นะคะ ซึ่งกรอบซึ่งกรอบการดำเนินงานของคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นนะคะ ที่สามารถให้ดำเนินการในเรื่องของบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งเป็นเรื่องของบริการฝากครรภ์นะคะ อันที่สองนะคะ เป็นบริการหญิงหลังคลอดนะคะ ตรวจหญิงหลังคลอดนะคะสำหรับบริการ พี พี ที่สามนะคะ จะเป็นบริการยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ บริการที่สี่เป็นบริการจ่ายถุงยางอนามัยนะคะ บริการที่ห้าเป็นการทดสอบการตั้งครรภ์นะคะ บริการที่หกเป็นบริการยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนะคะกรดโฟลิกในหญิงไทยวัยเจริญพันธุ์นะคะ บริการที่เจ็ดเป็นบริการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ด้วยบริด้วย FIT test นะคะ บริการที่แปดนะคะ เป็นบริการตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ตับด้วยปัสสาวะนะคะ บริการที่เก้าเป็นบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบ self-test นะคะ แล้วก็บริการที่สิบเป็นบริการตรวจชุดหาติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นบริการ self-test เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสี่ซึ่งทั้งหมดสิบบริการนี้นะคะ คลินิกเวชกรรมนะคะ สามารถจัดบริการให้กับประชาชนไทยทุกสิทธิ์ได้นะคะ โดยการบันทึกเบิกจ่ายผ่านโปรแกรม เค ที บี นะคะ ซึ่งบริการทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของชุด test ต่างๆนะคะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นในลักษณะคลินิกจัดหามาเองนะคะ แล้วก็เบิกจ่ายกับทางสปสช.นะคะ เป็นรายการบริการไปนะคะนะคะ ซึ่งยกเว้นถุงยางอนามัยนะคะ ถุงยางอนามัยเนี่ยถ้าคลินิกประสงค์ที่จะจัดบริการนะคะ ให้ให้แจ้งมายังสปสช.เขตนะคะ ก็จะมีการดำเนินการแจ้งจำนวนถุงยางอนามัยเข้ามานะคะ จะมีการจัดส่งถุงยางอนามัยไปให้คลินิกนะคะ ในการจัดบริการแล้วก็คลินิกนะคะ ก็จะมีการคีย์ข้อมูลผ่านโปรแกรม เค ที บี นะคะ เมื่อไหร่ที่ถุงยางอนามัยลดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ จะมีการจัดส่งเติมสต็อกเพิ่มให้กับทางคลินิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดบริการ พี พี สำหรับคลินิกเวชกรรมนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โดยละเอียดได้ในประกาศนะคะ การจ่ายสำหรับบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคะ ได้อัปโหลดในเอกสารประกอบการประชุมแล้วเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะะขออนุญาตเป็นสรุปไว้นะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในเอกสารประกอบการประชุมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ บริการสำหรับคลินิกเวชกรรมที่สามารถทำได้นะคะ ซึ่งการเบิกจ่ายบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคหรือบริการ พี พี ตรงนี้นะคะ ก็เบิกจ่ายผ่านโปรแกรม เค ที บี นะคะ ซึ่งสามารถขอ user นะคะ ผ่านทางสปสชเขต สาม ได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code นี้นะคะ หรือทางช่องทางของเว็บไซต์สปสชเขต สาม นครสวรรค์นะคะ และช่องทางการเข้าโปรแกรม เค ที พี ตามลิงก์ตรงนี้นะคะ จะเป็น Health Platform นะคะ พอเข้าไปจะเป็นทางหน้าเว็บนี้นะคะ จะต้องใช้ User ที่ได้รับจากสปสชนะคะ เข้าทำการล็อกอินนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าได้นะคะประมาณ สิบห้า วันนะคะ หลังจากขึ้นทะเบียนถึงจะ เค ที บี ถึงจะอัปอัปเดตข้อมูลนะคะ หน่วยบริการที่เข้าร่วมให้บริการนะคะ ถึงจะสามารถเบิกจ่ายในโปรแกรม เค ที บี ได้นะคะ ซึ่งจะมีคู่มือนะคะ การใช้งาน เค ที พี นะคะสำหรับแอดมินนะคะ ในการตั้งค่า แล้วก็สำหรับ user พอหลังจากที่ตั้งค่าการใช้งานเสร็จนะคะ ก็สามารถเข้าดูคู่มือสำหรับ User นะคะนะคะ ในการใช้โปรแกรมการเบิกจ่ายกับโปรแกรม เค ที พี ได้นะคะ อันนี้อัปโหลดในเอกสารประกอบการประชุมแล้วเช่นกันนะคะ และช่องทางการสอบถาม เค ที บี นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางกลุ่มช่องทางนี้ได้นะคะ จะมีแอดมินโปรแกรม เค ที บี นะคะนะคะ ในการที่จะให้ข้อมูลตอบข้อซักถามอยู่นะคะ และต้องใช้ชื่อคลินิกในการส่งขอเข้าร่วมเท่านั้นนะคะ ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่อนุมัติในการเข้าร่วมกลุ่มนะคะค่ะก็สำหรับคลินิกเวชกรรมนะคะ ก็จะมีกรอบการดำเนินงานนะคะ ในการดำเนินงานในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งหากมีข้อสงสัยสอบถามนะคะ สามารถติดต่อผู้ประสานงานได้นะคะอารีรัตน์ฟองทองหรือแอนนะคะไลน์ชื่อแอนนี่นะคะอ่าสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยหรือว่าเบอร์โทรนะคะ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยนะคะ